เก็บไข่ในตู้เย็นหรือข้างนอกแบบไหนดีกว่ากัน เคยสงสัยไหมว่าการเก็บไข่ไว้ในตู้เย็นหรือข้างนอกดีกว่ากัน ผู้สูงอายุบอกอะไรก็มีเหตุผลแต่เทคโนโลยีก็ให้คำตอบใหม่ๆ ลองมาฟังกันว่าแบบไหนช่วยให้ไข่สดและปลอดภัยที่สุด การเก็บไข่ในตู้เย็นช่วยรักษาอุณหภูมิให้คงที่ป้องกันแบคทีเรียเจริญเติบโตทำให้ไข่คงความสดได้นานเหมาะสำหรับบ้านที่อากาศร้อน หรือเน้นความปลอดภัยสูงเช่นมีเด็กเล็ก หรือผู้สูงอายุค่ะ ผู้สูงอายุในอดีตนิยมเก็บไข่ข้างนอกในที่แห้งเย็น เพราะสะดวกหยิบใช้ได้ง่ายแถมยังเหมาะสำหรับคนที่ใช้ไข่บ่อยๆ นอกจากนี้ยังช่วยรักษารสชาติของไข่ในบางกรณีเช่นในการทำขนมค่ะ ถ้าอากาศร้อนจัดแนะนำเก็บในตู้เย็นเพื่อปลอดภัย แต่ถ้าชอบความสะดวกและใช้รวดเร็วเก็บข้างนอกก็ดีไม่แพ้กันที่สำคัญคือต้องเลือกวิธีที่เหมาะกับสภาพแวดล้อมและการใช้งานของคุณค่ะ เก็บไข่ให้เหมาะสมเพื่อสดใหม่ และปลอดภัย ลองสำรวจวิธีที่เหมาะที่สุดสำหรับบ้านคุณแล้วแชร์เคล็ดลับนี้ให้คนที่คุณห่วงใย เพราะทุกคนสมควรได้รับอาหารที่ปลอดภัย และคุณภาพดีค่ะ เก็บไข่ในตู้เย็นหรือข้างนอกแบบไหนดีกว่ากัน เคยสงสัยไหมว่าการเก็บไข่ไว้ในตู้เย็น หรือข้างนอกดีกว่ากัน ผู้สูงอายุบอกอะไรก็มีเหตุผลแต่เทคโนโลยีก็ให้คำตอบใหม่ๆ ลองมาฟังกันว่าแบบไหนช่วยให้ไข่สดและปลอดภัยที่สุด การเก็บไข่ในตู้เย็นช่วยรักษาอุณหภูมิให้คงที่ป้องกันแบค